คันเฮาอยากฮู้ว่าเฮาเจริญในธรรมส่ำใด คันเฮาอยากฮู้ว่าเฮาปฏิบัติได้ผลส่ำใด เฮาก็มาเบิ่งเจ้าของนี่ล่ะว่ามันทุกข์ส่ำใด มันปล่อยวางได้ส่ำใด เฮาสิอยู่วัดมาจักปี เฮาจะไปปฏิบัติธรรมมาจักหม่อง ให้ทานมาหลายปานใด คันเฮายังมานั่งเครียดให้ผู้นั้นผู้นี้ คันเฮายังมาอาฆาตพยาบาท เฮายังมาอิจฉาริษยา หรือว่าเฮายังมาทุกข์อยู่นี่ แสดงว่าการปฏิบัติเฮานั้น มันยังบ่ทันได้ผล เฮาสิอยู่วัดจนตายคาวัดนะ เฮาสิไปปฏิบัติจนหม่องใดก็แล้วแต่ล่ะ ให้ทานทำบุญมาจนบ่ฮู้เท่าใด แต่เรายังยึดมั่นถือมั่น เรายังอยู่กับความโกรธ ความเกลียด อาฆาตพยาบาท อิจฉาริษยาอยู่นี่ แสดงว่าจิตใจเรานี้ยังไม่สามารถที่จะเจริญในบุญ เจริญในธรรมอย่างแท้จริง ถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ โอ้ย ชีวิตเฮาเนี่ยมันสิมาทุกข์กับเรื่องหมู่นี้บ่ เฮาสิมายึดมั่นถือมั่น ชีวิตที่มีคุณค่า เวลาที่มีความสุข แต่ว่าถูกทำลายเพราะความโกรธ ถูกทำลายเพราะความน้อยใจ ถูกทำลายเพราะความอิจฉาริษยา มันน่าเสียดายจริงๆนะ